Hell yeah. Let's go. ไปทำภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่าเราสำหรับวันนี้ มันให้ไปที่แนนซี่ซิตี้นะครับ แต่ดูเหมือนจะหาทีมยากอยู่นะ โอ้จับคู่นานมากนะครับมันเป็นอะไรที่นานมากเลยไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะ มันก็ต้องขอ <coughs> ก็เข้ามาได้นะครับกลัวจะเข้ามาได้เนาะโอ้โหใช้เวลาเป็น นานอยู่พอสมควรเลยทีเดียว นานนะครับใช้เวลานานมาก ทีนี้เขาให้ไปกันยังไงเนี่ย งัดโอซี่ออกมาก่อนเลย เมื่อกี้เขาให้ดูเขาไม่ไปทำอะไรวะ เอาครับมันน่าจะให้เราไปยึดฐานศัตรูนะ แต่เพื่อนน่าจะแต่ทีมเราน่าจะไปแล้วล่ะแต่ผมยังไม่ถึงเลย ยังไง ไม่ทำอะไรวะ ดึงธงศัตรู น่าจะใช่นะครับ เคมธงศัตรู วางระเบิดไว้ อาร์มแทร็ป มีการยิงกัน ยังไงครับผมยังงงๆอยู่เนี่ย เขาให้เล่นกันยังไงเนี่ย นี่มีคนมา อ๋อพวกเดียวกันพวกเดียวกันใจเย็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 น ทำไงต่อเพื่อนน้อง มันเล่นยังไงนี่พี่น้อง เฮ้ยหรือว่าเอาธงเรามาปักวะ ยังไงกูเอาธงเข้ามาแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จัดไปจัดไป ฆ่ามัน เอามาลุกมาลุกฟื้นฟื้น ค่อยจะตายค่อยจะตายค่อยจะตายยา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  Energy จัดไป อ๋อ ยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจว่ะ พวกเดียวกันพวกเดียวกันเฮ้ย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  เติมยาก่อนไปโดนไปเยอะ โดนไปเยอะโดนไปเยอะ ยาเนี่ยเราต้องอัปเกรดซะแล้วยาวเลย เฮ้ยมาแล้ว ล่วงล่วงไหมล่วงไหมล่วงไหม ล่วงไหมล่วงไหม ล่วงล่วง yes ส่งกลับบ้านไป มันให้ไปทำอะไรกูไปเอาธงอีกอันหนึ่งก่อนนะ ป้อมปืนว่ะ เย้ย หนีก่อนหนีก่อนเพื่อนไปไหนหมดวะ น่าจะใช่ ชนะครับ ก็เป็นการลงดันเจี้ยนแบบชิงธงนะครับผม ก็ จบไปสำหรับภารกิจนี้ ก็สนุกดีอยู่นะครับเป็นการ เล่นแบบที่โอ้ก็โอเคอยู่นะเพราะว่าสนุกดีแล้วเราก็รับของครับตรงนี้ภารกิจเรา สำเร็จไป ตอนเล่นอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเพราะผมก็ รู้สึกอันนี้ ดูภารกิจต่อไป มาตอนนี้ก็หาตังค์ได้ครบแล้วลุยต่อ ชึบ 2,000 G เรียบร้อย อัดไป ต่อไป ไปที่นี่ ตอนนี้กระเป๋าเราก็รู้สึกว่าจะหนาขึ้น2ช่อง เพิ่มขึ้น2ช่อง ไปต่อ ไปหาแม่หนูน้อย คุยกับแม่หนูน้อยแบบรวดเร็วมันให้เอานี้ เอาไป ฟรี1ครั้ง โอเค เสร็จ มีตังค์ไหมนะกูนี่ มีอยู่ นี่ไงโอ้ โอเค แล้วไปไหนต่อ รับของมา ไปกลับบ้านกันทีนี้ ไม่ได้บูอะไรภารกิจนี้ครับไม่บู บูมา2ภารกิจไม่ได้บูเลยภารกิจนี้ ครับของกันต่อมันให้เราครับเป็น ที่อัปเกรด เอ้ยขาดอะไรเนี่ย โถ่เอ้ย นี่วะ นะไปสร้าง มันทำไมไม่ให้มันในภารกิจเลยวะ โอ้ต้องให้กูสร้างเสียเวลาจริง นี่อยู่นี่ อยู่ในนี้ ใช่เปล่าอ้าวเฮียอยู่ไหนเนี่ย อ้าวเฮ้ย ก็อยู่ในนี้ไม่ใช่วะ เออนี่ไง นี่ กี่อัน ดูเด้ดูดูเด้ดูเด้ดูเด้ อันเดียวก็พอ เดี๋ยวอันเดียวอันเดียวเดียวเฟื่องอันเดียวซีเมนต์ ครับเป็นปูนครับผม น่าจะเป็นอัพรั้วปูนครับปูนอันเดียวพอ ชืบเขาให้ โอมา อันนี้มันน่าจะเป็นเกล็ดซีเมนต์นั่นแหละ ได้มาเมื่อกี้ นี่มา ดึกไป ดึกไป โอเคได้แล้ว สมบูรณ์แบบ เป้งเด้งรับของสิครับ รออันไหล ภารกิจนี้เสร็จสิ้น รับเงินรางวัลปืนเนี่ย อัปเกรดเอ้าอัปเกรด โอ้โหนี่สักเปล่านี่หรือเปล่า ใช่เปล่า อ๋อ โอ้ใช่จริงด้วยเอาเว้ยเอา เจ๋ง ปืนเราสามารถอัปเกรดได้นี่เอง แม่ อ๋อรู้แล้ว กูจะไปได้เนาะกูนี่ นี่ทูสตาร์ ระดับความยากที่2ดาวไอ้วีน โอ้ตัว3ไม่ได้3ใจเย็น รีวิวคุณต้องมี19จ้ะ ก็ไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปอย่างเดียวกูไม่เกี่ยวกับใคร กูจะไปโซโล่ไงกูจะไปโซโล่มึงเข้าใจไหม โอ้ทีม เฮ้ยไปคนเดียวได้ไหมไปเลย ไปเลย อ้าว ตั้งทีมแล้วไปคนเดียวได้ครับอย่างนี้ก็แจ่มนะครับโอ้โหน่าจะทำตั้งนานแล้ว แต่จะรอดไม่รอดไม่รู้นะครับผมมาแล้ว ก็มาแล้วครับผม ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มาไงหมอ ไป อือหือ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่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  no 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 โอ้ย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  ไม่ไหวครับพี่น้อง ไม่น่าละเนาะเขาถึงไม่ให้มาคนเดียวเนาะ นะครับก็ได้ ครบกันทุกคนแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ เพื่อนไปจัดการก่อนแล้ว เครื่องมือเขาโคตรไฮเทคเลยพี่น้องเอ้ย ดูครับ ลุยกับเพื่อนเขาหน่อยเอา อ๋อ นี่เพื่อนช่วยเนี่ยก็ดีอย่างครับ โอเค ให้มีของให้เก็บไว้ไหม กุญแจว่ะ สวย เพื่อนโหดมากครับท่านผู้ชม เพื่อนวิ่งอย่างโหด เดี๋ยวผมต่อเติมกระสุนแป๊บ ยาย ไม่โดนแล้วเว้ย เฮ้ย มาไงเนี่ย อย่างเยอะอย่างเยอะ ไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนเลย ได้เวลากราดกระสุน ลุยมันลุยมัน ยิงอะไรครับยิงอะไร เพียบ ไอ้อ้วนมาวะ ผลึกน้ำแข็ง โอเค ก็จบกันไปครับหนึ่งภารกิจของเราในกลับแคมป์กันดีกว่า เขาได้ตั้งบักหลายเปอร์เซ็นต์กูได้แค่3% <laughs> บ่เป็นหยัง ให้เพื่อนแบกนะครับเพราะเรา รู้สึกจะไม่เก่งเหมือนเพื่อนเลย มา เอาละครับ มารับของรางวัลกันได้ก่อนแทนแทนเฮ้ยอันนี้มันอันใหม่วะ อันเก่าจบไปแล้วได้รับ2อันด้วย เชีย ก็จบไปรับ เป็นอันเสร็จพิธี โอเค ครับก็สำหรับโอ้โห part นี้ก็ยาวนานมากครับ ที่ยาวนานไม่ใช่อะไรครับเพราะไปรอ ผู้เล่นนะครับรอแล้วรอเล่ารอเข้ายากหาตัวแบกไม่มี ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอไว้เพียงแค่นี้ครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้ก็บ๊ายบายนะครับ